กับสวัสดี FC ทางช่องครับของเซียนนาดีพารวยสุขุทุกคนครับ ครับมื้อนี้ครับมาตามโค้งสุดท้ายนำบ่าวแหลมครับบ่าวแหลมพารวยนะครับ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยเลยเนาะบ่าวแหลมเนาะ
ครับผม
เอา
ครับสวัสดีครับ FC เอาสวัสดีบ่าวแหลมสวัสดี
ครับ รอบนี้
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับบ่าวแหลมครับ
มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผมโค้งสุดท้ายครับ
โค้งสุดท้ายเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่30แล้ว
ชุดเต็มนะหายไป
วันอาทิตย์
เก้าคู่เก้าหาง
วันที่ 1เนาะครับเนาะ
อันนี้จะตัดออกให้เหลือ
ตัดบ่
ครับ
เรื่องใหม่ก็เก่า
ครับเหลือน้อยก็เก่า
แต่ว่าชุดเตรียมได้ลงไปแล้วนี่เนาะ
ครับผมชุดเต็มลงไปแล้ว
ชุดเตรียมมีใส่บ่นี่บ่ได้เบิ่ง
ครับ
มีในนี่มีบ่
บ่ครับบ่ได้
เอาสุดเต็มเซียนนาดีบ่ได้มาตามครับสิเอาสุดแข็งๆนี่พี่น้องเฮาเลยครับรอบนี้ครับ
บ่ได้ เตรียมมานำ
ก็แปลได้เขียนในบ่ได้เขียนเนาะ บ่ได้เขียน เอาบ่เขียนก็บ่เป็นหยังชุดเต็มเอาชุดบ่เต็มเลยชุดโค้งสุดท้าย เอาเบิ่งชุดพี่น้อง FC
เอาเบิ่งสูตรก่อนพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมา 2-1ครับผม ครับตัว2นี่เป็นเลขบ่เด่นเด้อพี่น้องครับเป็นเลขที่บ่เด่นเพราะว่างวดที่ผ่านมาเฮาเด่น7กันเนาะครับเนาะครับเพราะว่า 7 นี่เด่นมันชนทั้ง2สูตรครับอันนี้สูตร1อันนี้สูตร2ครับผมครับ7ชนเฮาก็เลยเอา7มาเป็นตัวหลักครับเข้าที่2
มันชน
1 7เฮามี7 9 7 1 7 7ครับผมแต่ว่า2นี่ครับผมเป็นตัวรองตัวบ่เด่น
เข้าซ้ำ
เข้าซ้ำครับพี่น้อง2 1ครับ
21ออก12เนาะ
ครับออก1 2ครับมาเบิ่งกันงวดนี้ครับพี่น้องครับ
เอา7กับ2สิมานำกันบ่นี่ ได้7กับ 2บ่นี่ตัวเก่า
ก็ แม่นครับจริงๆมีบางงวดที่มาน้ำกันครับย้อนหลังไปหลายๆงวดนี่ครับผม
ใช่เบิ่ง บวกถือบ่
ถือตัวครับ
เราต้องเช็คดิ
อาจารย์เช็คกันไหม
ญาติลูกน้องคำนวณบ่ถึงครับ
โอ้ เออ
เอาว่ากันไปครับพี่น้อง FC
โอ้แต่ว่าอัน 7กับ 2อัน 6กับ7นั่นบ่
ครับ6กับ7อันนี้7กับ 2ครับชน7งวดนี้
โอ้ส้น7
มาเบิ่งจับคู่กันครับพี่น้องครับ
จับคู่กันเนาะ
เอาเน้นๆกันเลย
เป็นบนล่างบ่หรือจังได
ครับผมเป็นบนล่างขออนุญาต จาเสีย
อย่าไปไวคือพอพี่ไส้เด้อบ่าวแหลม
ครับเอาไป ครับธรรมดานี่แหละครับ ครับ
พี่น้อง FC เฮาสิเบิ่งตัวเลขบ่ทัน
เอาเริ่มได้เลยเนาะครับเนาะ ครับวันที่ 1 ตุลาคม
หนึ่ง
2566ครับผม
สาดตรงนี้เลยอารมณ์
แพ้เลขเพียงเดียว
บนล่าง
เลขเพียงเดียว
บนล่างนี่ครับผม
เลขเพียงเดียวเลยไป
กำลังพอกำลัง
วิ่ง
อดใจรอ
ผมก็ถือ ก็จะเมียน
ครับ
วิ่งเกียร
เสี้ยนแหลมอยู่
เจ็ดตัวเดียวได้พี่น้องครับ
เออ เฮ็ดตัวเดียวบ่
ครับเจ็ดตัวเดียว
เลขหยังนี่เลขเล่าบ่
รัฐบาลไทยครับ
เอาเจ็ดตัวเดียวศูนย์ใส่ กับสี่เท่านั้นตัว
สิถือกี่ดอกพี่น้อง FC พอวิไสมาคุ้มเกมเบาแหลม ครับรอบนี้ครับพอวิไส
กับอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ก็มา
อันรอบนี้ อันนี้จานใหญ่มากบ่พลาดดอก
เออ อาจารย์ใหญ่กำลังวิเคราะห์
นี่บ่นี่บ่
ครับ
น้ำคุ้ม
ซุ่มที่มากัน
6
ครับ
เอาตัวนี้ใส่
6 4 6 0
เอา
เอา 07
เออจับ
ลองพอวิไสน้ำคุ้ม
ตัวเดียวนั่นน่ะ
เออ
ปันนี่
6 4 6 0นี่เนาะ
จับกันกันน้ำ
เอา07ตัวเดียว
ผมจับให้4คู่แล้วครับ
บ่มันเสียเงินหลาย
เออสี่คู่ละกันร่องน้ำ
4 ครับผม 6 0ครับลัก7กะ7 4โอ้แม่นเลย
70
ปกติ4หางที่ตัดไป ลักเอา2
ก็จับหกก็ได้ตัว
เพิ่มเนาะ
เออจับเพิ่มเข้าไปนะก็
ครับขออนุญาตเพราะว่าครับ
เน้นๆตัว
มาหอดมาฟันตกเข้ามาลืม 2ไว้
หก หกสี่มันออกแล้วก็บ่เอาแล้ว
โอ้อย่าว่าเด้อ64
ออก46มัน
แม่น
นี่เด้
เอาไว้รีบนี้เนาะพี่น้องครับผม
ก็ ก็วิเคราะห์
ได้อยู่ครับผม
ช่วยกันใน FC เนาะ
6 2
ครับมันออกแล้วเขาก็พิจารณามึงเอา
คันออกหกที่ก็เป็นเคราะห์แล้วเป็นนาประเทศหน้าแล้ว
2 7 2ครับ
เอาตัวเดียว 07 นี่
อ่ะเป็น6 หางแล้วพี่น้อง
ซุ่มที่ตัดทิมเบิด
ครับ ครับโดยปกติจะมัก72ครับหลายนะครับเนาะแต่ว่าชนกันหลายอาจารย์ครับพี่น้อง
4
ครับบอแหลมก็เลยมาเน้นให้พี่น้องก็คือ70ครับผม หางเดียวครับ
เอาเดียว
72 74
70หางเดียว ครับ ตัวอื่นกะครับ
72เนี่ยงามอยู่ดิ
4
ครับเป็นตัวร่องไปครับพิจารณากันเบิ่ง จริงๆนะมัก72
2
เออก็เน้นทั้งสองตัวก็ได้ตัว
แต่ว่าเป็นยังคือยังบ่เอาเพราะว่าสังเกตจากความมานี่หลายงวดแล้วตัวมักนี่บ่ออกครับตัวใกล้เคียงนี่
ออกเขาไม่ดี
เข้าเต็มๆมาสุงวด ก็เลยเอาคนละขว
อืม
ครับให้พี่น้องครับ
เอาใส่สีให้นี่
อ่ะฝากเลข3ตัวนี่ตัวหนึ่ง
เออ
ครับผม
สั่นได้ไหม ถึงเลขสามตัวมันเอาเตรียมกระเป๋าไว้จะได้เงิน470 472เอา FC เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ
เห็นหงบ่เนาะไฮไลท์ไว้ให้ว่าสิให้มันชัด
ชัดชัดดีอยู่
ชัดเห็นบ่ อ่ะขออนุญาต
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ
คนหนึ่งก็จะรับละ หลายมองหลาย
เอาพอแต้มเหมือนคนอ่านทีนี่
อะไรมันอยู่ข้างข้างเลย
เบิ่งอยู่ว่า
หันไปพูดก็ได้ครับ
เอาเต็มอ่านก่อนครับ
หันเปลี่ยน
ครับ
อันนี้หันบ่เปลี่ยนคือหมูดิ
เอาเบิ้งไล่นี่ FC ก็เขียน
ชัดเจนเนาะครับเนาะพี่เนาะ ครับ1 ตุลาคม 2566นะครับเด้อรัฐบาลไทยเฮากับบ่าวแหลมพารวยนะครับเนาะ ครับเพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างวิ่งรูด ว้า มันหลง วิ่งซื่อกัน วิ่งเก็ต มันลงกันเหล็กเล่าอะไรมันหลงเลย
มันบ่ว่าเวลาหลาย
เก็ตตัวเดียวนะครับได้พี่
คำนวณเลขเจ็ด
ก็มี 62
ย้อนหลังให้เบิ่งก็ได้พี่น้อง 6งวด
60 72 74 70
เมื่อไหร่มาแท้ที่เจ็ด
เลข3ตัวกับ 470 472ครับบ่าวแหลมมันเน้นที่
คำนวณย้อนหลัง
เออมันเก่งคนละตัวเสียมาใส่กัน
70 เลข3ตัวกับ470นะครับ
คำนวณได้แค่ตัวเดียว
เอามักสอบตัวใดเขาก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อ ครับเพื่อเป็นเชิงโชคเชิงบุญเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าก็ได้ครับ72 74นี่ก็ถือว่างามนะครับ ที่จริงแล้วพันเด่นที่7กับสีมีแถวนี่แหละ
ครับ
สามตัว
ครับผม
นะครับเนาะโศกๆมันๆกันนะครับ เด้อ วันที่1 ตุลาคม 2566 นี้นะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม
นี่ครับตัวแท้ที่เสียงานในเมื่อกี้นะพี่น้องพี่นะครับเอาแนวทางของบ่าวแหลม
บอลแล้วดิ
กันนะครับเอาเบื้องหลังนะพี่น้องเบื้องหลังการถ่ายทำกันนะครับวันนี้มี
บ่เบิ่งสูตรบ่
ทีมงานกัน
ให้เบิ่งสูตรสิคำนวณให้เบิ่ง
เอามานี่พ่อพี่ไส้เน้นตัวไหนก็มักตัวไหนก็เลข
มักตัวใดอยู่ในนี่
มักตัวไหน
มักตัวใด
07ตัวเดียว
มัก07ตัวเดียว
มัก 0770ว่าซั่น
ครับ
พ่อพี่ไส้
ตัวนั้น ตัว74นี่แม่นดอก
74บ่แม่น เออเหลือ70กับ72
เสียอาจารย์ใหญ่เด้อ
เสื้อพ่อพี่ไส้นะครับเด้อผมอาจารย์นี่
เขาสิว่าตัวปลอมได้เงยหน้าเขาเห็นหน้าเนี่ยโอ้ย
ครับ
แม่ม่อมหนาได้ไหม
นี่
มาบ่ถือ
ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณที่ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
ค่อยเจอคลิปหน้า
ครับพ่อแต้มก็
ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ
อ่านถือแล้วก็ฮู้จักแนวเลขบัญชีมีอยู่ตัว
ครับเนาะ
ผลมาได้ไหม
ครับขอให้มีแต่โชคแต่
บ่ได้ค่ากาแฟบ่ได้เฮ็ดเลขให้ดิ
ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาอีกทีหนึง ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า
มันบ่มีศูนย์จะถามหากันกับหนึ่งมันก็ โอ้
ครับ
ครับ
ยตายอย่างเดียวเลย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ขอบคุณบ่าวแหลมครับ
ครับผมครับโชคมา
ที่นำแนวทางมาให้พี่น้อง FC ครับรอบนี้เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันพอมื้ออื่นนะครับเนาะครับเนาะหวยออกเนาะ ครับยังมีอยู่ครับลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ก็มาอยู่ทางหลังนะครับตอนนี้
มันจะซื้อ 93มาสิบ่เล่น 92
หลายไปเลย
ก็
เลขผม
หลายพร้อมที่
ครับ ครับลอตเตอรี่ก็มาอยู่ทางหลังที่มีเลขบ่าวแหลมมาเนาะอยู่ในนี้เปิดเบิ่งจักบาทนะครับ
บ่มีดอก07ตรงนี้ เขาเดือดหมดแล้ว
อาจมีเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้ เอ้ามันมีเด้อล่ะ
มีไส
จะได้ไง
72ดอกอันนี้เนาะโอ้ 64ตัวนี้
72 นี่
นี่ 64ตัวนี้แม่
72 64 นี่
อืม
อย่าไปซื้อตัวเก่านี่ 64เป็นเด่นบ่ได้ดอก
64เด้อพี่น้องเรียกออกตัวเก่าก็ออกได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน
เล่าออก สามตัว
56 ก็คืออยู่
ครับสวัสดีครับ